ทุ่มสุดตัว โปรโมชั่นสุดร้อน ทุ่มสุดตัวโปรโมชั่นราคาพิเศษ ทุ่มสุดตัวทั้งวงการอสังหา ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 25 29 กันยายน ถึง 2 ตุลาคมนี้ณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พร้อมกับ Universal Design นวัตกรรมออกแบบที่อยู่อาศัยเพื่อคุณที่คนรักในงาน
ทุกเรื่องบ้านเราพร้อมเป็นคำตอบให้คุณเสมอ
SCG เราอยากจะมีศูนย์ที่เป็นแหล่งรวมของท่านเจ้าของบ้านสถาปนิกมัณฑนากรอะไรต่างๆ
SCG Experience ศูนย์รวมทุกความรู้เรื่องบ้านและที่อยู่อาศัย พร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและคำปรึกษาฟรี ให้คุณเห็นทุกจินตนาการเรื่องบ้านในแบบที่ต้องการก่อนตัดสินใจ สัมผัสประสบการณ์ใหม่เรื่องบ้านด้วยตัวคุณได้แล้ววันนี้ SCG Experience Creative Living เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ช่วงคำคมคมคิดกับอาจารย์มานพสนับสนุนโดย
SCG Experience Creative Living เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ท่านผู้ชมครับคำคมคมคิดวันนี้อยากจะมาคุยถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องนะครับ เรื่องการซื้อบ้านกับบัญชีร่วมครับ บัญชีร่วมนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Escrow Account นะครับหรือบัญชีที่เป็นเรียกว่า escrow มาจากประเทศอังกฤษครับ เขามีการตกลงกันว่าผู้ซื้อผู้ขาย นะครับก่อนจะสร้างบ้านเสร็จและให้โอนบ้านให้ผู้ซื้อนั้นนะครับ ต้องเอาบัญชีใส่บัญชีร่วม นะครับบัญชีร่วมหมายความว่าห้ามผู้ประกอบการเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนเด็ดขาดฝากไว้ที่แบงค์ครับมีบัญชีร่วมแล้วเมื่อไหร่ผู้ประกอบการทำเสร็จแล้วถึงจะเบิกเงินนี้เอามาใช้ได้เรียกว่าบัญชีร่วมครับดีอย่างไรครับดีคือเรื่องของการป้องกันว่าผู้ซื้อไม่ได้บ้านครับในอดีตเราชอบขายบ้านจากกระดาษใช่ไหมครับ พอทำ ก่อสร้างอีกปีหนึ่งไม่สามารถจะ ส่งบ้านให้กับผู้ซื้อได้อาจจะเรื่องอะไรก็ตามครับเรื่องเศรษฐกิจผกผันน้ำท่วมอะไรท่วมต่างๆนานานี่ครับ เงินที่ผู้ซื้อเอาไปซื้อบ้านหรือวางมัดจำไว้ก็ไม่สูญเปล่าไม่ต้องไปฟ้องคืนครับตั้งบัญชีร่วมไว้ คืนเงินเข้าสู่ผู้ซื้อครับอันนี้เรียกว่าบัญชีร่วมเมืองไทยกฎหมายบัญชีร่วมออกมาแล้วครับแต่ไม่ได้บังคับนะครับใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ นั้นผู้ประกอบการบางคนนำบัญชีร่วมไปส่งเสริมการตลาดครับโปรเจกต์ของผม มีบัญชีร่วมถ้าผมไม่สามารถจะสร้างบ้านให้ผู้ซื้อได้ท่านเอาเงินคืนได้จากแบงก์กลางนี่คือบัญชีร่วมครับก็ฝากไว้ครับกฎหมายบ้านเรามีแล้วแต่ไม่บังคับใช้ครับแต่จะบังคับใช้ก็จะส่งเสริมการตลาดครับ
ครับท่านผู้ชมครับเต็มอิ่มเหลือเกินครับกับทั้งท่าน3นายกสมาคมอสังหาที่เป็นเสาหลักของประเทศไทยนะครับพบกับรายการ Real Estate Channel ได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น TNN 2 TrueVision 8 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ